หวัดดีเจ้า วันนี้เฮามาฮ้องเพลงกั๋นเนาะเจ้า วันนี้จะมาฮ้องเพลงของปี๋ใหม่เน่อเจ้าเน่อ ถ้าหากว่าฮ้องผิดจาใดก็ขอสุมาอภัยตวยเน่อเจ้าเน่อ ได้ซ้อมหน่อยเนาะ ก็ซ้อมบ่กี่รอบเองอะ เก็บใจไว้ในลิ้นชัก คงไม่เจอแล้วรักแท้ เบื่อกับความปรวนแปร มันไม่แคร์และไม่หวัง มันเหมือนคนชินชา ไม่มองไม่ฟัง และแล้วคงมีเธอเดินเข้ามา เข้ามาค้นในลิ้นชัก จึงปิดตายเพราะรักเรา ให้อภัยใจเบาๆ มาแบ่งเบาที่ฉันล้า มาสนใจใยดี คนที่ไม่มีค่า ให้รู้ว่าตัวเองยังสำคัญ เก่งมาจากไหน ก็แพ้หัวใจอย่างเธอ เมื่อไรที่เผลอยังนึกว่าเธออยู่ในฝัน ยังมีอีกหรือรักแท้ที่เคยเสาะหามานาน วันนี้เป็นไงเป็นกันยังรักเธอ เมื่อเธอรู้ว่าฉันรัก เธออย่าทำให้ฉันหลง บอกมาเลยตามตรง นี่เรื่องจริงหรือฉันเพ้อ วันนี้ยังพอทำใจในสิ่งที่ได้เจอ คือฝันคือละเมอและไม่จริง เก่งมาจากไหน ก็แพ้หัวใจอย่างเธอ เมื่อไรที่เผลอยังนึกว่าเธออยู่ในฝัน ยังมีอีกหรือรักแท้ที่เคยเสาะหามานาน วันนี้เป็นไงเป็นกันยังรักเธอ เมื่อเธอรู้ว่าฉันรัก เธออย่าทำให้ฉันหลง บอกมาเลยตามตรง มีเรื่องจริงหรือฉันเพ้อ วันนี้ยังพอทำใจในสิ่งที่ได้เจอ คือฝันคือละเมอและไม่จริง วันนี้ฉันรักเธอคือเรื่องจริง